ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ โอ้ยทางขึ้นน่ะ ก่อนที่จะแบบว่า ไปเจอภาพสวยๆนะ แม่งต้องเจอแบบนี้ก่อนทุกคน ขึ้นเนินขึ้นบันไดสุดยอด ยังไม่ถึงเลย เดินไปจ้า ตอนนี้เราจะไปตามล่าหา ต้นไม้ใหญ่
ที่เล่น
ที่เขาจะถ่ายภาพช้อนขึ้นไปนะ
อุโมงค์ต้นไม้
เออ อุโมงค์ต้นไม้ หอบ ยังดีที่มีลมหน่อย เนี่ย เดินอย่างนี้ โคตรร้อนเลย แต่ดีที่มันเป็นต้นมงต้นไม้
เนี่ย
เออ มีป้ายละ
น่าจะใช่ Fort Canning Tree Tunnel
Fort Canning Tree Tunnel เออ เก้าร้อยเมตร ไป ว้าว ด้วยความร่มรื่นแล้วทุกคน
เอ่ออุโมงค์ต้นไม้
ตรงนี้เย็น อุ้ย เย็นเย็นเย็น ฝั่งซ้ายเป็นวิว ฝั่งขวาเป็นต้นไม้อย่างนี้ ร่มรื่นมาก
โอ้ย
<laughs>
เพิ่งเห็นมีป้ายเนี่ย